สวัสดีจ้ายายเพ็ญพนมรุ้งมาอีกแล้วจ้าวันนี้ยายเพ็ญพนมรุ้งคนเดิม ผู้ภาษาโคราชบ้านเองเหมือนเดิม พี่น้องจ๋าวันนี้นะยายเพ็ญจะพามาทำครีมใช้เอง แต่ก็มี สามอย่าง แต่ก็ไม่มากพอไม่มากไม่น้อยเนาะอันนี้อาจจะหาไอครีมตัวอื่นไอน้ำมันอัลมอนด์อาจจะน้ำมันโรสฮิปอาจจะยากนิดนึงแต่ก็ใช้น้ำมันอย่างอื่นก็ได้ แต่วันนี้นะคะพี่น้องจ๋าไอครีมตัวนี้เนาะทาไปแล้วพี่น้องเอ้ยชุ่มแต่มันเหนียวนิดหนึ่งนะคะ นะเหมือนเดิมค่ะขอบคุณนะคะที่เขามาติดตามชมแล้วก็เขามาให้กำลังใจกันตลอดเวลา แล้วก็บางทียายเพ็ญได้ตอบเบิ้งไม่ตอบเบิ้งก็ไม่เป็นไรเนาะก็ขอบคุณแฟนคลับใหม่ดาแฟนคลับเก่าดา เนาะวันนี้ยายเพ็ญจะมาคลิปสั้นๆไม่นานหรอกนานพูดเดี๋ยวพี่น้องจีขี้คร้านดูนะคะ วันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะพี่น้องจ๋าเต้นเต้นเต้นนางเอกเราเหมือนเดิมพี่น้อง นางเอกครีมนีเวียนี่เหมือนเดิมพี่น้องนีเวียก็รู้อยู่มีวิตามินซีอยู่นี่ดา แล้วก็ ทำให้หน้าขาวกระจ่างใส อันนี้นะคะ อันนี้เด้ออันนี้ยายเพ็ญสรรพคุณก่อนนะคะแล้วก็มีตัวน้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวพี่น้องก็รู้อยู่ปรับผิวให้เรียบเนียนแจ่มใสชุ่มชื้นผิวกระจ่างใสดาปกป้องจากแสงแดดอีตัวนี้นะพี่น้องก็รู้มันละลายไอ้นี่อย่างดีมันละลายครีมนีเวียอย่างดีขาดตัวนี้ไม่ได้เลยพี่น้องจ๋าถ้ามีคำว่านีเวียปุ๊บจะต้องมีน้ำมันมะพร้าวนะจ๊ะเพราะมันไปละลาย สังเกตว่าตัวอื่นน่ะไม่ค่อยเท่าไรดอกยายพินลองดูแล้ว แต่ถ้าเกิดมันมะพร้าวนะพี่น้องสุดยอดจ้ะ ที่นี่ตัวนี้ค่ะครีม butter ของ ครีมอัลมอนด์ พี่น้องคำว่า butter ที่ยายบอกยายเพชรยายบอกไป butter นี่มันทำให้ผิวแห้งโทษทีแหละเนี่ย ผิวที่แห้งกร้านนะพี่น้อง มัน เขาเรียกอะไรมัน เหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งๆจริงๆคำว่าที่ butter เนี่ยนะคะคำว่า butter เนี่ย ที่มันก็มีตัวครีมนีเวียดาครีม butter ดาก็สุดยอดแล้วครีม butter นะพี่น้องไปทำให้ผิว ฟื้นฟูผิวที่ แห้งแตกปลายแห้งแตกไม่ใช่แตกปลายไม่ใช่ว่าผมด้วยจ้ะผิวแห้งแตกกร้านนะพี่น้อง ให้กลับมานุ่มชุ่มชื่นเหมือนเดิม เห็นไหมไอ้ครีมไอ้ butter อัลมอนด์เด้อนี่จ้ะตอนสุดท้ายนะจ๊ะพี่น้องจ๋านี่น้ำมันโรสฮิปครั้งที่แล้วตัวนี้นะจะหายากนิดหนึ่งแต่บันเองคงไม่ยากเนาะแล้วมีสีเหลืองอ่อนๆส้มๆอ่อนๆพี่น้องจ๋าทำให้ครีมสีสวยแล้วมีประโยชน์ต่างหลายอย่างที่เขาเอาไปทำสกินแคร์มีวิตามิน A B และ E โดยที่ว่าเองไม่ต้องไป เอาไอตัวไอวิตามิน E มาใส่ดาเพราะมันทำให้ผิวกระจ่างใส เห็นไหมน้ำมันตัวโรสฮิปนะจ๊ะนี่จ้ะพี่น้องจ๋า อ้าวอย่างละอันนี้ทำแค่อย่างละหนึ่งเนาะ ครีมนีเวีย1ช้อนชา แล้วก็ ครีมบัตเตอร์ครีมของอัลมอนด์อีก1ช้อนชาจ้ะอย่างละหนึ่งหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอีก1ช้อนชาค่ะยายเพ็ญแนะนำเอาน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเด้อเพื่อไปละลายกับไอครีมนีเวียมันละลายได้ดีกว่าตัวอื่นเพราะยายเพ็ญลองไอ้น้ำมันไอ้ จอห์นสันอะไรเงี้ยมันละลายได้พี่น้องแต่มันใช้เวลาแต่ถ้าเกิดใช่ตัว มันมะพร้าวน่ะรู้สึกมันเร็วเรารู้สึกมันเขาเนียนคลิ้งกันดีจ้ะนะพี่น้องจ๋า พอละลายเสร็จแล้วพี่น้องจ๋าพอละลายเสร็จพอคนกันอย่างละ1 1 1ด้วยจ้ะ1 1 1จ้ะ สุดท้ายเอา น้ำมันโรสฮิปจ้ะพี่น้องสีออกสวยงามนี่เด้อพอยายเพ็ญละลายมาครบ3อย่างเลยเด้อพอยายเพ็ญทำเรียบร้อยแล้วนี่จ้ะ แต่นี่ ออกมาเป็นในขนาดนี้ สวยไหมจ๊ะพี่น้องนี่ ครีมสวยพอดีเป๊ะเลยพี่น้อง ความเหนียวความนุ่มพอดีเป๊ะเลยจ้ะ ใส่จ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้องยายเพ็ญน่ะลองตอนแรกยายเพ็ญใส่ไปแค่ครึ่งช้อนชาเด้อยายเพ็ญจะใส่ไปอีกครึ่งหนึ่งจะได้เป็นหนึ่ง เพราะว่าอะไรรู้ไหมสีมันจะออกเหลือง ส้มๆนิดหนึ่งหน้ามันส้มนี่สวยสวยพี่น้องสวยจริงๆ สังเกตดูอันนี้สีของที่ว่ายังไม่ละลายนะจ๊ะพี่น้อง ดูไกลอาจจะเป็นสีเหลืองอ่อนพี่น้องคนเข้าไปเลยค่ะ คนเด้อ อันนี้ยายเพ็ญโทษทีเด้อยายเพ็ญผสมมาแล้วเนาะพอยายเพ็ญทำไว้เมื่อวาน ดาแล้วทีนี้ยายเพ็ญก็เอามาทำให้พี่น้องรู้เพราะทาไปแล้วพี่น้องมันชุ่ม มันจะเหนียวเหนียวพี่น้อง เนี่ยมันจะออกมาสวยสวยมาก อย่างละหนึ่งนะจ๊ะหนึ่งหมดเลยพี่น้องจ๊ะ1 1 1 1นี่ พี่น้อง สวยไหม เหมือนครีมราคาแพงเอ๊ะพี่น้องนี่ดูทา แล้วซึมซับซึมละพี่น้อง ซึมอย่างดีเลย ซึมแล้วชุ่มชื้น ซึมอย่างดีเลยพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้องจ๋าเพราะว่าถ้าใครจะทำมากทำน้อยนะคะก็เติมเอาถ้าใครรู้ว่าเหลวคือใครอยากข้นคนไหนผิวแห้งมากก็ใส่เพิ่มไปตามอัตส่วนนิดนิดหนึ่งแต่พี่น้องจ๋าพอทาไปแล้วเริ่มมันจะรู้สึกว่าเหนียวหนึบหนึบนิดหนึ่งเด้ออย่าไปคิดอะไรมากนะจ๊ะ นวดพี่น้องนวดปุนะ นวดไปสไตล์ใครสไตล์มันเหมือนเดิมชอบใครชอบมันเหมือนเดิมสไตล์นั่นอะไรเหมือนเดิมอย่าลืมนะค่ะทำอย่างนี้ดานับ1 ถึง 10ดาถึงนวดแล้วก็ถึงคิ้วดาดู แล้วก็ยกกระชับนี่ดาจะได้คิ้วกูง พอนิ้วแล้วก็มันก็มีส่วนของน้ำมันเนาะมันก็ทำให้คิ้วอะดกขึ้นมา สังเกตว่าพี่น้องไม่ว่าวาสลีนหรือว่าน้ำมันมะพร้าวอะไรก็ช่างเวลาเองนวดหนาทาหนาทาครีมอะไรนะเอาตามไม่นี่ดาเพราะว่ามันซึมพี่น้องมันไม่มีสีนะพอทำไปแล้วไม่มีสีเหลืองสีอะไรมันจะออกเป็นเนื้อครีมสวยพี่น้องเห็นไหมสวยพี่น้องเออจ้า อีมันก็ซื้อราคาแพงอีกเนี่ยเห็นไหม พี่น้องเหมือนของแพง แล้วพี่น้องจ๋าแล้วก็ไม่เป็นไขเด้อไม่เป็นไข ข้อดีมันนะไม่เป็นไข เนี่ยแล้วก็ไปหากระปุกใส่เด้อจ้ะหากระปุกใส่เด้อพี่น้องจ๋าลองทานวดเข้าไปค่ะนวดเข้าไปเด้อมันจะเนืดมันจะอะไรอย่าไปคิดอะไรมันนวดเข้าไป นวดแล้วมันก็ซึมเสร็จแล้วพี่น้องก็ทา ครีมกันแดด50ไว้เองไว้50กว่า40กว่าก็ช่างเล็กน้อยก็ช่างทาได้หมดค่ะคุณผู้หญิงคุณผู้ชายทาได้หมดทุกอย่างนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอันนี้ทาได้ทั้งวันและกลางคืน นะคะไม่มีสารอันตรายจักอย่างเลย ขอบคุณเขาทุกอันเลยพี่น้องฉันขอบคุณเลยยายเพญขอบคุณหมดเลย ขอบคุณที่เขาให้ สิ่งดีๆเองเขามาถ้าใครไม่ชอบก็เลื่อนเด้อจ้าถ้าใครชอบก็ คือยายเพญเสมอเคารพสิทธิ์ทุกคน ใครชอบไม่ชอบใครไม่ทำก็ไม่เป็นไร ใครจะเพิ่มสูตรใครจะเพิ่มอะไรใครชอบเข้มใครชอบ เขาเรียกไงนะเหลวๆหรือว่าใครไม่ชอบยังไงก็ไปเปลี่ยนเอาเองได้แต่ก็คือรักอันนี้มาออกมาแล้วพี่น้องมันชุ่ม ยิ่งต่อผิวเดี๋ยวนี้เนาะแดดร้อนนะพี่น้องเนาะไม่ได้ว่าเด้อยุคโควิดคุดประหยัด ขอบคุณนะคะที่เขามาติดตามชมค่ะเหมือนเดิมค่ะขอบคุณนะคะแล้วก็ขอให้มีวันเวลาที่ดีเหมือนเดิมวันนี้ยายเพ็ญก็ อยู่บ้านวันอาทิตย์วันนี้ใส่สีชมพูอีสีชมพูเองพี่น้องวันนี้น่ะ สดชื่นแจ่มใสเหมือนเดิมละใสทุกวันเลยค่ะพี่น้องยายเพ็ญดอกไม้ก็มีสีส้มสีอะไรมีสารพัด นะคะไปลองทำกันดูด้วยจ้าถ้าเกิดยังไงถ้าใครชอบก็ชอบใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรอย่าลืมนะคะพี่น้องใครมีแพ้ผื่นคันห้ามทาเด็ดขาดจ้ะห้ามทายุดเลยแล้วเสร็จแล้วพอเองเอาใส่ไว้ข้างนอกก็ได้ไว้ในตู้เย็นก็ได้ อย่าลืมเช็คว่ามันมีรามีอะไรไหมเอาทิ้งอย่าไปเสียดายมันทำอะไรก็ทำน้อยๆพี่น้องแล้วก็ทำอีกเสียดายเนาะทำมันขึ้นราแล้วก็เสียดายพอน้ำมันโรสฮิปมันก็แพง ถ้าใครมีตังก็ขอโทษนะคะยายเพ็ญอยู่ประหยัดช่วงนี้เนาะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณที่เข้ามาชมนะจ๊ะสวัสดีจ้า